ค่อยๆภาวนานะความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น ขั้นแรกสุดเราจะรู้เลยว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ ถ้าเหตุดับสิ่งนั้นก็ดับ สิ่งทั้งหลายมีหรือไม่มี มี แต่มีเพราะเหตุ ไม่ใช่ทุกอย่างว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ มีอย่างถาวรก็เป็นมิจฉาทิฏฐินะ งั้นจะไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นเรื่องเหตุกับผลนะ เพราะศาสนาพุทธเต็มไปด้วยเหตุกับผล ถ้ามีเหตุก็มีผลไม่มีเหตุก็ไม่มีผลนะ